Beluga ได้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ ไง ยินดีต้อนรับ ขอบคุณมากครับรับ ห้าม ping แอดมิน โอ้ขอโทษครับ เอ่อ นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ Among Us หรือเปล่า เอ่อ จะดู channel ยังไงครับ โอ้ พิมพ์ให้มันช้าช้าหน่อย ไอ้บ้า นายยังไม่ได้รับการยืนยันตัวตนเลยนะ โอเคครับ ก็ Verify ผมเลยได้ไหมครับ นะ ผมอยากเล่น Among Us ไอเด็กน่าสงสัย นายโพสต์ข้อความสแปมมากเกินไปแล้วนะ เขาให้โพสต์ได้แค่สองข้อความต่อนาทีเท่านั้น โอเคครับ แต่ว่า Beluga โดน เอ่อ โดน mute ไปแล้วนะครับ วันต่อมาสวัสดีครับ อ่าสำนึกผิดหรือยัง ครับ โชว์ทางให้ผมหน่อยครับ เอาละฉันจะให้นี่นะ กฎกติกา อะไรวะ กฎกติกา สี่ร้อยสามสิบแปด เมกะไบต์เนี่ยนะ ทำไมมันยาวขนาดนี้ นั่นคือสิ่งที่เธอพูด เรามีกฎแค่ไม่กี่กฎเท่านั้น แล้วเราก็จะทดสอบนายในอีกสิบนาที โอ้ ห้าม โอ้ย โอ้ย ห้ามจีบกัน ห้าม เอ่อ ทุกคนต้องอ่านเทคให้หมด เออ ข้อความเยอะมาก สิบนาทีให้หลัง พร้อมหรือยัง ครับ เอาละเนี่ยแบบทดสอบลิงก์ เอาละนะ ตอบแบบทดสอบอายุ สิบสอง สิบสาม อะไรจน การศึกษา เอ่อ การศึกษา เรียบร้อยนะครับ ฮัลโหล ยืนยันให้ผมได้ยัง ฉันยังไม่เชื่อใจนาย นี่ ผมตอบคำถามตั้งเกือบสองชั่วโมงแล้วครับ มีมารยาทหน่อย ขอโทษ เออ คือผมอยากจะพูด เอาละ คำถามสุดท้าย ส่งรูปหน้าตัวเองมา เออ ผมแค่อยากเล่นเกมให้ผมเข้าไปได้ไหมครับ ฉันไม่ได้เป็นคนเขียนกฎกติกา โอเค ก็ได้ครับ อันนี้รูปหน้าผม มุมมองของลับ อะไรวะ กด subscribe ด้วยนะครับ